ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
มาแล้ววันนี้เริ่มแล้วพายุฝนฟ้าคะนองเริ่มมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงจากแนวปะทะอากาศ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของฝนตกหนักจากนะครับที่ในวันนี้จะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุม แผ่เข้ามาปกคลุมจากพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ที่จะแผ่เส้นไอโซบาร์ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบสอง ที่จะดันในด้านของร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำลงมานะครับพาดผ่านพื้นที่ของบริเวณประเทศไทยทั้งภาคเหนืออีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในขณะนี้บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางรวมถึงพื้นที่ประเทศกัมพูชานะครับในขณะนี้ซึ่งใกล้กับบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและใกล้กับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมาเลี้ยงในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในขณะนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนัก จากในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงและลมกระโชกแรงจากแนวปะทะอากาศจากอากาศเย็นมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยซึ่งจะนำความชื้นเข้ามาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองฟ้าร้องเข้ามานะครับ และขอให้ระวังปริมาณฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่อีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคกลางนะครับส่วนภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนจากแนวปะทะอากาศซึ่งในช่วงเช้าก็จะเริ่มมีหมอกเข้ามานะครับในตอนเช้าและมีอากาศเย็นแผ่วๆอากาศเบาหลังจากนั้นในช่วงบ่ายค่ำดึกก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้ในบางพื้นที่นะครับซึ่งภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำประเทศกัมพูชาที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่นะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนักที่จะเข้ามานะครับโดยเฉพาะนะครับในคืนนี้พื้นที่ของบริเวณจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นหย่อมย่อมย่อมที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมนะครับจึงทำให้มีฝนจากแนวปะทะอากาศของลมหนาว กับอากาศร้อนชื้นนะครับพื้นที่อีสานทางตอนบนโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมร้อยเอ็ด ส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะนำฝนนะครับนำลมนำเมฆเข้าสู่พื้นที่อีสานทางตอนล่างจากการดึงเข้ามาเลี้ยงของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นหย่อมเล็กๆนะครับก็จะทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาได้นะครับบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับในคืนนี้ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมและสมุทรสาคร โดยส่วนมากนะครับจะมาจากในด้านของร่องมรสุมที่เคลื่อนต่ำลงมาและดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงภาคกลางจึงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้นะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วิ่งเข้าหาในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่เกิดขึ้นในสองจุดในวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ด้วยนะครับในวันนี้ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนมากเน้นเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงได้ประมาณ สอง เมตรนะครับดังนั้นนะครับพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ระวังในเรื่องของฝนตกหนักที่จะเข้ามานะครับและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องระวังลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับในวันนี้ ส่วนในด้านของพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากจากประกาศล่าสุดแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักนะครับพื้นที่สีเหลืองในวันนี้เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมจันทบุรีตราดปราจีนบุรีสระแก้วร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ขอให้ระวังฝนตกหนักที่จะเข้ามานะครับในวันนี้ ซึ่งนะครับพื้นที่บ้านของแอดมินเองที่บริเวณอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนนี้ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาและมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับซึ่งฝนเมื่อคืนนี้ไม่ได้หนักเหมือนทุกวันนะครับเป็นฝนรินๆปรอยๆแต่ในบางพื้นที่นะครับพื้นที่ใกล้เคียงของบ้านของแอดมินก็มีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาเช่นกันนะครับเมื่อคืนนี้ซึ่งนะครับเราจะเห็นได้ว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้พื้นที่นะครับส่วนมากจะมีเมฆเข้ามาปกคลุมพื้นที่อีสานทางตอนล่างรวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชาจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมกัมพูชาและเวียดนามทางตอนกลางในขณะนี้นะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าและจะเริ่มมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ทั้งพื้นที่อีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับต้องระวัง ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ฝน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนโดยตลอดทั้งช่วงเลยนะครับและจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ในวันนี้จากมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมลาวและเวียดนามทางตอนบนเบียดดันในด้านของร่องมรสุมให้เลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานยอมความประกาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนกลางและในด้านของประเทศกัมพูชาในขณะนี้นะครับ โยงเข้าสู่แนวร่องมรสุมจึงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทั้งภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมทะเลนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ส่วนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุนะครับ ในช่วงเดือนนี้กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่ปรากฏว่าจะมีพายุที่จะมีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย หรือมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ จะมีก็แต่หย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวเป็นช่วงๆและดึงร่องมรสุมให้เลื่อนต่ำลงมาบวกกับในด้านของลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะกดร่องให้ต่ำลงและฝนชุกชุมนำเข้าสู่แนวหย่อมความกดอากาศต่ำจึงทำให้มีฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ